ค่ะ กลับมาพบกันนะคะ อีกช่วงหนึ่งนะคะ ในเรื่องของการคำนวณค่าเสื่อมราคานะคะ ค่าเสื่อมราคานะคะ ค่าเสื่อมราคาคืออะไรนะคะ ค่าเสื่อมราคาก็คือการนำต้นทุนของสินทรัพย์นะคะ มาจัดสรรนะคะ เฉลี่ยเป็นค่าใช้จ่ายตามอายุการใช้งานนะคะ ให้กับกิจการในแต่ละปีนั่นเองนะคะ ตามอายุการใช้งานหรือตามประโยชน์ที่จะได้รับนะคะ สินทรัพย์ที่จะนำมาคิดค่าเสื่อมก็ได้แก่อาคารนะคะ เครื่องจักรอุปกรณ์นะคะ ทั้งนี้ยกเว้นที่ดินนะคะ ยกเว้น ยกเว้นที่ดินที่เราจะไม่นำมาคำนวณค่าเสื่อมนะคะ ทีนี้ในเรื่องตัวอย่างในการคำนวณนะคะ คำนวณค่าเสื่อมราคานะคะ ในกรณีนี้จะยกตัวอย่างอยู่สองวิธีนะคะ ก็คือการคิดค่าเสื่อมราคาแบบเส้นตรงนะคะ กับวิธีแบบลดลงปีนะคะ เป็นตัวอย่างนะคะ เป็นเป็นการยกตัวอย่างในการคำนวณนะคะ ให้เห็นได้ชัดในการใช้โปรแกรมตารางงานในการคำนวณนะคะทีนี้มาดูมีขั้นตอนใดๆบ้างนะคะ ก็มีเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลก่อนนะคะ จากนั้นก็ไปออกแบบนะคะ ออกแบบเสร็จแล้วก็มาเลือกใช้ฟังก์ชันนะคะ ฟังก์ชันที่ใช้นะคะก็อาจเป็นแบบ formula นะคะ แบบฟังแบบฟังก์ชันนะคะ ถ้าฟังก์ชันเราก็จะใช้สองสูตรนะคะในการคำนวณนะคะ เอส แอล เอ็น กับ บี ดี นะคะ ดี บี นะคะะทีนี้เรามาดูยกตัวอย่างโจทย์นะคะโจทย์มีสองโจทย์นะคะ เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างหนึ่งโจทย์นะคะดูโจทย์นะคะค่ะโจทย์อาจไม่ชัดย่อให้นิดนึงนะคะแคปหน้าจอไปนะคะทีนี้เรามาดูที่วิธีการคำนวณค่าเสื่อมราคานะคะจากโจทย์นะคะครูขอยกโจทย์ข้อที่หนึ่งนะคะหนึ่งมกราซื้อเครื่องจักรนะคะราคาแสนสองนะคะอายุประมาณการอายุการใช้งานห้าปีนะคะมีมูลค่าซากนะคะหรือมูลมูลค่าคงเหลือที่ สองหมื่น นะคะตารางนี้จะเป็นตารางการคำนวณค่าเสื่อมราคาวิธีเส้นตรงนะคะวิธีเส้นตรงนะคะจากข้อมูลที่ได้นะคะก็วิเคราะห์และก็แยกข้อมูลออกมานะคะมูลค่าสินทรัพย์นะคะเราก็ดึงมานะคะตามโจทย์ก็คือ หนึ่งแสนสองหมื่น นะคะมูลค่าคงเหลือนะคะก็คือราคาซาก สองหมื่น นะคะอายุการใช้งานโจทย์ให้มาห้าปีนะคะมาดูต่อนะคะแบ่งเป็นปีก็เป็นปี สองพันห้าร้อย นะคะเริ่มคำนวณแต่ปี หกสิบเอ็ด นะคะ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้า นะคะห้าปีตามโจทย์นะคะทีนี้มาดูนะคะค่าเสื่อมราคานะคะจะคิดอย่างไรนะคะเราใช้สูตรนะคะ เอส แอล บี นะคะมาดูตัวอย่าง เอส แอล บี นะคะ พิมพ์นะคะเท่ากับ S เอ่อโทษทีค่ะ เอส แอล เอ็น นะคะวงเล็บเปิด ซี สาม นะคะ ซี สาม ก็คือมูลค่าสินทรัพย์นะคะคอมมา ราคาซากนะคะราคาซาก ซี สี่ นะคะแล้วก็ คอมมาด้วยอายุการใช้งานนะคะคือ ซี ห้า นะคะแล้วก็วงเล็บปิด enter ค่ะเราจะได้ค่าเสื่อมราคาในปีแรก สองหมื่น นะคะทีนี้จากจากจากสูตรนี้ครูใส่สตริงเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่าข้อมูลตรงนี้ครูต้องให้มันเป็นคงที่นะคะถ้าเราไม่ใส่นะคะการคำนวณค่าเสื่อมราคาก็จะคลาดเคลื่อนนะคะตรงนี้ สูตรง่ายนะคะเราก็คัดลอกวางได้เลยนะคะค่าเสื่อมราคาก็จะคิดเท่ากันนะคะวิธีเส้นตรงเท่ากันทุกปีปีละ สองหมื่น นะคะปีละ สองหมื่น ต่อมาค่าเสื่อมราคาสะสมมาจากไหนนะคะค่าเสื่อมราคาสะสมปีแรกก็จะได้มาจากค่าเสื่อมปีหกหนึ่งนะคะ บี เจ็ด นะคะ พอปีที่สองนะคะเราก็ได้จาก B บี เจ็ด บวกด้วย บี แปด นะคะ บี เจ็ด บวกด้วย บี แปด เอาโทษทีค่ะ ตรงนี้นะคะก็เอาของปี เป็น C นะคะ ซี เจ็ด บวกด้วย บี แปด นะคะ พอมาปีถัดมานะคะเราก็สามารถคัดลอกวางได้เลยนะคะค่าเสื่อมราคาที่คิดคำนวณได้ก็สะสมที่ หนึ่งแสน นะคะก็จะมีค่าเท่ากับค่าเสื่อมราคาที่เราคิดในแต่ละปีรวมกันนะคะตรงนี้ สีเหลืองแล้วกันนะคะ ตรงนี้จะเท่ากันนะคะนี่มูลค่าสินทรัพย์คงเหลือมาจากไหนนะคะมูลค่าสินทรัพย์คงเหลือนะคะอ่าเราก็จะได้มาจากมูลค่าสินทรัพย์แสนสองนะคะหักด้วยค่าเสื่อมราคา ค่าเสื่อมราคา นะคะเราจะเอาราคานี้ก็ได้หรือจะเอาราคานี้ก็ได้แต่สูตรจะต่างกันนะคะแต่ครูใช้ที่ ราคา ค่าเสื่อมราคาสะสมนะคะเป็นตัวหักออกนะคะ อ่าพอมาปีถัดมานะคะครูก็เอาที่แสนสองลบสะสมนะคะก็ก็ได้ลงมาคัดลอกลงมาได้เลยนะคะใส่สตริงให้เรียบร้อยก่อนนะคะเนื่องจากเรามีการใช้ค่าคงที่คือแสนสองเป็นตัวตั้งนะคะะสุดท้ายแล้วปีหกห้าหลังจากหักค่าเสื่อมแล้วเราจะมีราคาคงเหลือนะคะติดบัญชีไว้ที่ สองหมื่น นะคะ ะมาดูตัวอย่างนี้ แล้วถ้าเราจะใช้ นะคะราคาซาก หักด้วย ค่าเสื่อมได้ไหมได้เหมือนกันนะคะแต่เวลาคิดก็จะคิดนะคะลดจากค่าที่ลดลงในแต่ละปีนะคะมันถึงจะได้เท่ากัน สูตรก็จะต่างกันนิดหนึ่งนะคะ สุดท้ายคงเหลือสังเกตนะคะ ครูใช้แสนสองลบด้วยค่าเสื่อมราคา พอมาบรรทัดถัดมาครูใช้ยอดคงเหลือของปีที่แล้วคือ หนึ่งแสน ลบด้วย สองหมื่น นะคะ มันก็จะเป็นค่าลดลงลดลงทุกปีนะคะ อันนี้ก็อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ประยุกต์ใช้ส่วนตรงนี้นะคะ ก็เอาค่าคงที่นะคะ หักสะสมนะคะ ค่าคงที่หักสะสมไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ได้แล้วหนึ่งวิธีนะคะ แบบวิธีเส้นตรงมาดูวิธีลดลงทุกปีนะคะ จากข้อมูลเดิมนะคะ ครูก็วิเคราะห์ออกมาได้นะคะ มีมูลค่าซาก มูลค่าสินทรัพย์ มูลค่าคงเหลือนะคะ อายุการใช้งาน ห้า ปีเช่นกัน แต่ตรงนี้จะต่างกันที่ว่าค่าเสื่อมราคานะคะ ปีที่หนึ่ง เอ่อ โทษทีค่ะ ไปที่ปีก่อน ปีก็จะแบ่งเป็นปีที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ แล้วเราก็ค่าเสื่อมราคานะคะ เราก็จะได้จากสูตร สูตรนี้จะใช้สูตร เอ่อ B ดี บี นะคะ ดี บี ดี บี มีองค์ประกอบในสูตรก็คือ เอ่อ มูลค่าสินทรัพย์ ราคาซาก ราคาคงเหลือนะคะ แล้วก็ ปีนะคะ ปี ปีที่หนึ่งนะคะ เป็นตัวตั้งคัดลอกดูนะคะ อ่า C สามสิบเอ็ด นะคะ แล้วก็ C สามสิบสอง ราคาซากนะคะ แล้วก็ C สามสิบสาม อายุการใช้งาน คอมมาด้วย A สามสิบห้า นะคะ ก็คือ เอ่อ ปีที่หนึ่งนะคะ พอคัดลอกลงมานะคะ เสร็จแล้วใส่สตริงด้วยนะคะ ตรงไหนที่เป็นค่าคงที่ เราก็จะวางนะคะ Ctrl C แล้ววางนะคะ สังเกตนะคะ A สามสิบหก แล้วก็ A สามสิบเจ็ด จะไล่ลงมาในแต่ละปีสังเกตว่าค่าเสื่อมราคาจะลดลงทุกปีนะคะ จะลดลงทุกปี ตรงนี้จะเป็นผลรวมนะคะ อ่า ได้ เก้าแสน นะคะ อาจจะคาดเคลื่อนนิดนึงในเรื่องของการใส่ เขาเรียกอะไร ใส่สูตรนะคะ เป็นทศนิยมนะคะ สะสม สะสมก็คิดเหมือนกันนะคะ ตัวแรกบวกปีที่สองนะคะ แล้วก็ไล่ลงมานะคะ ยอดสะสมกับค่าเสื่อมรวมจะเท่ากันนะคะ มูลค่าซากคงเหลือครูยังใช้สูตรเดิมนะคะ เอาค่าคงที่นะคะหักค่าเสื่อมราคาสะสมนะคะ แสดงว่าครูไปตรงโน้นเป็น C สามสิบเอ็ด อ่า นะคะ C สามสิบเอ็ด อ่า มีค่าเท่ากันนะคะ ตรงนี้ก็จะเหลือราคาซากจะต่างกันนิดนึงนะคะ ด้วยมูลค่านะคะ อาจจะเป็นเรื่องของทศนิยมในการคำนวณ ใส่ราวได้ไหม R O U N D ราว มาสอง เกินนะคะ ถอดไปแล้วนะคะ ก็ไม่มีผลอะไรนะคะ เพราะว่ามูลค่ามันค่อนข้างสูงนะคะ ตัดออกมาแล้ว เกี่ยวกับทศนิยมนิดนึงนะคะ ท้ายสุดนะคะ ในเรื่องของส่วนที่เพิ่มเติมเรื่องของการวิเคราะห์รายงานทางการเงินนะคะ ฝากทิ้งท้ายไว้ที่การคำนวณค่าเสื่อมราคานะคะ แล้วก็มีสูตรพิเศษเอาไว้ใช้นะคะ ในเรื่องของการคำนวณค่าเสื่อมราคา คำนวณดอกเบี้ยนะคะ